สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับผึ้งหวานพระบ้านนะคะ อี พี วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆพิจารณานะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดดูแล้ว ชื่นชอบองค์ไหนนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ หรือว่าโทรมาก็ได้นะจ๊ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า แปด หก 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 สอง หนึ่ง นะคะ ไลน์นะคะจะเป็นรูปตัวหนูเองนะคะ ถือโทรศัพท์อยู่หน้ากระจกนะคะ ใส่เสื้อสียีนนะคะ ทักมาได้นะคะ ถ้าหนูให้ดูเร็วไปก็ทักมาขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆค่ะภายในวันนี้นะคะ หนูเปิดให้เช่าบูชาที่ราคา สามร้อย บาท ส่งฟรีทุกองค์เลยนะคะ ส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะจ๊ะพี่ๆ แต่ถ้ารับแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ หนูขออนุญาตบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกเพิ่มแค่ ห้าสิบ บาทนะคะ แต่ขอเป็นคนที่สะดวกรับจริงนะคะ พี่ๆไม่ปิดเล่นนะคะ เห็นใจกันด้วยนะคะ สำหรับคนเก็บเงินปลายทางนะคะ หรือว่าถ้าใครที่แบบโอนไม่เป็นไม่มีแอปอย่างเงี้ยค่ะ หนูแนะนำให้ไปโอนที่เซเว่นก็ได้นะจ๊ะพี่ๆ เซเว่นเขารับโอนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่องค์แรกเลยนะคะ องค์ที่หนึ่งนะคะ พี่ๆ พระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ พระสมเด็จองค์นี้เป็นองค์ที่หนึ่งนะคะ ต่อไปองค์ที่สอง องค์ที่สองนะคะ พระพุทธวิริยากรนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ด้านหลังเขียนพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปดนะคะ ค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่สองนะคะ ต่อไปองค์ที่สามนะคะ องค์ที่สาม กริ่งพระอุปคุตนะคะพี่ๆ ค่ะ เก่งพระอุปคุตเป็นองค์ที่สามนะคะ ต่อไปองค์ที่สี่นะคะ องค์ที่สี่หลวงปู่สุขนะคะ ค่ะ องค์นี้นะคะ องค์ที่สี่นะคะ ต่อไปองค์ที่ห้านะคะ องค์ที่ห้าหลวงปู่โต๊ะนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนว่าวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ ค่ะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นองค์ที่ห้านะคะ ต่อไปองค์ที่